อืม
Kiss me out of the bearded barley nightly beside a green, green grass. Swing, swing, swing your spinning step. Away. สวัสดีค่ะทุกคนฝ้ายนะคะ เป็นนักร้องนะคะ ก็ถ้าใครจำไม่ได้ก็คือน้องฝ้ายหันสี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาทัวร์บ้าน
อ๋อได้ข่าวว่าเพิ่ง renovate บ้านใหม่
ใช่แล้วตอนแรกบ้านฝ้ายจะขึ้นบล็อกนี้ นี่หรอกจะเป็นตรงกลางอย่างเดียวเลย จะเป็นทาวน์โฮมนะคะ ที่เป็นหนึ่งช่อง อันนี้จะเป็นพี่น้องกันหมดเลยสี่หลัง มันก็เลยเอามา merge กันเป็นสองหลังรวมเป็นหนึ่งหลัง
อ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างใน
ืม
บ้านเรามีหมาสี่ตัว แมวหนึ่งตัว อันนี้
ก็คือตัวนี้แหละ
<laughs> ตัวที่หก
อ๋อ
<laughs> จะเป็นบันไดวนที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าเราเอามาปรับทาสีใหม่ ตู้ที่ใช้ของ Hafele ก็คือจะใช้เป็นสแกนนิ้ว ปริ้งตรงนี้ ได้แนะนำดีไหมไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังอะเวลาเปิดปิดแอบพาใครเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> จึมโต๊ะแล้วก็โซฟานะคะ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ อันนี้ <laughs> ที่จุดขายของบ้าน คือทุกคนชอบมาก
อันนี้เราเริ่มคิดจะเก็บตังค์เพื่อนบ้างอย่างครับ
คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเริ่มตั้ง
ถ้า
box ให้หยอดเหรียญชั่วโมงละเท่าไหร่
สังเกตว่าเอ๊ะตรงนี้ มีบันไดขึ้นโซฟาด้วย
มันสูง
มันสูงมากเหรอครับ
มันต้องสูง มันต้องปีนขึ้น อันนี้บันไดน้องหมาไปซื้อมาให้น้องหมานะคะ น้องหมาอยู่ข้างบน ซึ่งน้องหมาโวยวายมากบ้านนี้ก็เลย เดี๋ยวพาไปเจอทีหลัง นี่มันจะเป็นแบบช่องเก็บของได้ นี่
อืม
ดีเนาะ ซึ่งไม่เคยเก็บเลย แข็งแรงนะนี่แนะนำใช้มานานมากแล้วอ่ะ ดีมาก น้องหมาชอบมาก ปีนขึ้นปีนลงฝ้ายเป็นคนชอบแสงธรรมชาติ แต่ว่าพอบ้านฝ้ายเนี่ยมันชนกับอีกบ้านหนึ่ง มันก็เลยทำให้แสงมันเข้ามาได้น้อยมากบางทีแล้วเขาก็เลยเจาะยาวให้เลยอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นตอนแรกปลูกต้นไม้จริงแล้วขี้เกียจออกไปรดน้ำมาก มันต้องเดินวน ก็เลยปลูกปลอมแทน ซึ่งก็ไม่เห็นเท่าไหร่แค่ถัดมาอันนี้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ซึ่งฝ้ายเรียกว่าครัวของฝ้าย บาร์เป็น marble แล้วก็อันนี้ดีไซน์เอง แล้วก็ได้ reference มาจาก Pinterest เนาะ แล้วก็อันนี้ได้มาจากอีเกียมันเข้าเนาะ หานานมากที่มันจะ match กับโต๊ะ ก็คือสุดท้ายก็ได้เป็นอันนี้แบบถูกมากและดีมากๆ ขอแนะนำคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อบุญธรรมกอร์ดอนแรมเซ่นะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือฝ้ายชอบดูเขามากฝ้ายก็เลยเป็นคนชอบทำอาหารพอสมควร แต่ตั้งแต่ได้มาแทบจะยังไม่ได้แตะเลยครัวนี้ หลังจากนี้ก็คืออันนี้จะเป็นเตาอบเนาะ แล้วก็เครื่องใช้ของพวกสเมกอันนี้มันสีมันน่ารักก็เลยเอามาตั้งส่วนมากโชว์มากกว่า บาร์ค็อกเทลอันนี้น้องฝ้ายจากอัมสเตอร์ดัมซื้อมาให้คือเขาเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วเขาเลยซื้อเซตนี้มาให้ตอนที่มาเยี่ยม
อืม จะสังเกตว่าแบบเครื่องมือทุกอย่างนี้แบบสะอาดมากคือเป็นคนรักความสะอาดหรือว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ครับ
ไม่ใช่ตู้ต่างๆมาลอง ฝ้ายคิดว่ามันน่ารักดีแล้วมันก็แบบแปลกดีฝ้ายก็เลยได้ร้านนี้มาจากจตุจักรมันเก๋กว่าการที่เป็นมือจับธรรมดา แต่จะบอกว่ามันสวยใช่ปะแต่จับ ยากมาก <laughs> นี่จะเป็นมุมที่ฝ้ายนั่งบ่อยสุดนะเอาตรงๆ ตรงนี้คืออันนี้คือได้ inspiration มาจากบาร์นิวยอร์กเลยก็คือชอบเวลาไปแล้วรู้สึกว่ามันมีความแบบ rustic cozy แล้วก็เพื่อนทุกคนถามว่ามีทำไมวะเนี่ย
อันนี้ก็คือหลักการเดียวกับ
มันมีทำไมใช่บันไดตรงนั้น
บันไดขึ้นโซฟา
มีทำไมวะเอื้อมแค่นี้ก็ถึงอันนี้ก็คือแบบอยากเป็นแบบ Beauty and the Beast น้องเบลอะค่ะก็คือแบบปีนหยิบหนังสือ blah blah ซึ่งไม่มีหนังสือเพราะว่าไม่อ่าน คุณแม่ก็จะเป็นสายจุกจิกชอบแต่งแล้วเนี่ย น้องกวางทั้งหลายมาจากคุณแม่หมดเลย ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยก็เลยจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแทบจะไม่ได้แตะเลยเพราะมันเป็น grammar ค่ะ ชั้น 2นะคะ
แล้ว
ตรงนี้มันจะเป็นจุด <laughs> แยกนี่นะคะ เปิดมาเราจะมีแค่ม่านกั้นซึ่ง ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ <laughs> สอนร้องเพลงแล้วก็ ถ้าใครอยากจะมาใช้สตูดิโอถ่ายภาพเกี่ยวกับดนตรีหรือ live session ไปรับเหมือนกัน ก็จะมีให้มาเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รายละเอียดก็พิมพ์มาถามได้เหมือนกัน แล้วก็ห้องอัดก็เช่นกัน โอเค ห้องนี้จะเป็นห้องที่ฝ้ายใช้สอนบ่อยที่สุดนะคะ ก็ฝ้ายก็จะแต่งแบบ ได้ไอเดียมาจาก Pinterest อีกแล้ว คือเป็นคนชอบอะไรที่clean clean แล้วก็แบบทุกอย่างเกิดจากการวางมั่วๆ จะไม่ใช่แบบ built-in หรืออะไรเลย ก็เรียนร้องเพลงฮ่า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 โอเค ประตูนี้จะเป็นประตูลับที่ซึ่งประตูอ่ะสวยนะพามาดู
อ๋อนี่เป็นประตูจริงๆนะ
ใช่ทำเอาไว้ ประตูฮอกวอตส์ นักเรียนนะคะส่วนมากเราก็จะเริ่มจากการ warm ก่อนง่ายๆเช่นลาลาลา
อืม
ลาลาลา ลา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 ไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นต้นไป ก็เราจะรู้ว่าปัญหาแต่ละคนมันเป็นไงบ้างอ่ะทำไมขายของแล้ววะ อันนี้จะเป็นห้องที่plan ไว้ว่ากำลังจะทำ ตอนนี้มันก็เลยมีของเยอะนิดหนึ่งจะทำเป็นห้องสตูดิโอ mix เสียง แล้วก็อัดเสียง อันนี้จะเป็นโต๊ะ The Beatles เห็นไหมจะมีสีเตาทอง <laughs> สีคนนะคะ แต่ว่าอันนี้กำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จ ชั้นที่3ของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องนอนของฝ้าย แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำซึ่งฝ้ายเป็นคนชอบอาบน้ำมาก อันนี้คือ อาบน้ำได้วันละแบบเคยมากสุดน่าจะ5ครั้ง
<laughs> เดี๋ยว
จำไปไม่ได้
นี่ไฟหรือเปียโน
คือเขาดีไซน์มาให้แบบเก๋ๆเป็นแบบนี่ก็จะแบบตู้เสื้อผ้าตู้ เสื้อผ้าเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำเป็น open space ตรงนี้เป็นแบบห้องอาบน้ำ แทบจะเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นห้องสุดท้ายที่ฝ้ายอ่ะนึกไม่ออกว่าฝ้ายจะแต่งอะไร ฝ้ายก็เลยแต่งมั่วๆเพราะว่า interior เขาก็จบงานแล้วช่างก็จบงานแล้วแล้วเราแบบยังคิดไอเดียไม่ออกเลยจนสุดท้ายแบบเออช่างมันเถอะเราก็วางเป็นเหมือนแบบเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวไปทั้งหลายนะคะตรงนี้จะเป็นมุมน้องหมาของฝ้ายซึ่งถามว่านอนไหมไม่เลยนอนบนเตียงกับฝ้ายแต่ว่าตั้งเป็นเต็นท์ให้เขาไปเผื่อเขาแบบนอนเล่นนี่ฝ้ายวาดเองก็คือลูลูของฝ้ายเองแต่ฝ้ายก็โชว์ตัวจริงนะคะหน้าเขาจะขี้งอนแบบเนี้ยเขาจะแบบ <laughs> เป็นเด็กเอาแต่ใจก็เลยแบบตั้งรูปไว้ให้เขา
หน้าแบบ ใช่เลยอ่ะเอาแต่ใจมาก
ใช่ ใช่หน้าแบบนี้เลย
เลี้ยงช้างด้วย
<laughs> อันนี้เป็นของน้องหมาตัวเก่าซึ่งแบบรักมากแล้วเขาเสียไปก็เลยเก็บเอาไว้ตัวนี้แบบไม่ให้ลูลูเล่นด้วยนะบอกห้ามแตะ นี้แบบ มันมีกลิ่นของเขาอยู่ ก็อันนี้นะคะจะเป็นวิวสระว่ายน้ำบ้านเราไหมไม่ใช่แต่เหมือนเราได้ไปจอยสระว่ายน้ำของเขานี้
อ๋อ อันนี้คือที่เขาเรียกว่าวิวสระว่ายน้ำ
นี่คือตัวแทนชิปปิเนตของน้องหมาที่เสียไปนะคะนี่ตัวโปรดของเขาไว้ก็เลยตั้งไว้นี่เป็นกีตาร์ก็ดึกๆก็บางทีเบื่อๆก็ชอบนั่งเล่นบนเตียงนี่ก็จะเป็นเตียงจะบอกว่าซื้อเตียงนี้นะคะมาจาก งานบ้านและสวน ชื่อบริษัทอะไรจำไม่ได้แต่ว่ามันชิคมากดูนะ พอไหมหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
มันจะเป็นเซ็นเซอร์นะคะซึ่งเวลาเรานอนหรือแบบจะไปห้องน้ำอ่ะเราก็แค่ปัดปัดมันนี่ปิด ไปค่ะห้องสุดท้ายทั้งหมดนะคะจะมีทั้งหมด4ชั้น
แต่กล้องต้องจับไอ้นี่ดึงขึ้นไปต้องดึงตัวเองขึ้นไป
อันนี้นะคะจะเป็นห้อง glass house นะคะที่เอาไว้สำหรับปาร์ตี้กับเพื่อนๆอันนี้ตอนคริสต์มาสยังไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าใช้มาตั้งแต่ช่วงปีใหม่เนาะคือฝ้ายเป็นคนชอบ vibe แบบคริสต์มาส vibe มากๆก็เลยแบบ จริงๆอะบอกทีม interior ว่าทำยังไงก็ได้ให้บ้านเหมือนรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในช่วงคริสต์มาสตลอดเวลาคือเป็นคนบ้าคริสต์มาสมากเห็นสระว่ายน้ำอีกแล้วบ้าจริง รวมๆแล้วก็จะเป็นบ้านแค่ cozy cozy คือเราชอบแบบสไตล์ไหนเราก็จะแต่งเป็นสไตล์นั้นซึ่งเพื่อนก็จะบอกบางชั้นมันต่างกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งฝ้ายชอบให้รู้สึกว่าเดิมแต่ละชั้นมันความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิม
อยู่ไหนอะหมาผมอะ
เอ้ยเดี๋ยวไปเอามาให้ไปเจอกันข้างล่างเดี๋ยวไปขโมยตัวก่อน เลี้ยงด้วยกัน2คนแต่อีก3ตัวคือแม่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงเลี้ยงเป็นหลักนะตัวนี้ฝ้ายเลี้ยงเป็นหลัก จบไปแล้วนะคะกับ EP แรกนะคะของฝ้ายทัวร์บ้านนะคะมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับบ้านหรืออยากถามฝ้ายหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปหน้าๆบอกมาได้คอมเมนต์ได้นะคะฝ้ายกับลูลูไปก่อนนะคะ บายวุบสิ คุยรู้เรื่องแหละ <laughs> บ๊ายบาย